ลูฟี่โซโลซันจิสามปีศาจซัดเฮือกสุดท้ายเพื่อรอดชีวิตกับผู้ที่มีค่าหัวรวมกันระดับ ห้าพัน ล้านเบรีเรียกได้ว่าเราจะได้เห็นแล้วแหละครับว่าระดับนะครับของกลุ่มจักรพรรดิเมื่อได้เจอนะครับกับเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นจะสู้ไหวในระดับไหนกันสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่จัดให้ตามคำขอเลยนะครับก็คือมีคน request มาแล้วครับว่าลูฟี่โซโลซันจิสามตัวท็อปตัวตึงของกลุ่มจักรพรรดิหมวกฟางเนี่ยพวกเขาในตอนนี้มีอะไรนะครับที่สามารถงัดในการต่อสู้นะครับกับเหล่าห้าผู้เฒ่าได้เพราะอย่างที่เราเห็นในตอนนี้แหละครับว่ามันก็เป็นงานยากนั่นแหละครับที่สามารถต่อกรกับห้าผู้เฒ่าได้เป็นเพราะว่าเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นนะครับปกติพลังนั้นเนี่ยก็โหดอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้เนี่ยเหมือนขี้โกงเติมบัตรทรูแต่แหมพูดถึงบัตรทรูเนี่ยรู้ยุคเลยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยก็คงไม่เติมบัตรทรูกันแล้วเนาะแต่เป็นว่านะครับเหล่าห้าผู้เฒ่านั้นปกติพลังความสามารถก็อยู่ในระดับที่มันขี้โกงอยู่แล้วเนาะด้วยความสามารถความแข็งแกร่งนะครับที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แต่มันยังมีความขี้โกงนะครับที่เติมบัตรทรูที่ผมบอกไปแหละครับว่าเพราะว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยมันดันกลายเป็นอมตะนะครับคือซัดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับขนาดแบบว่าซัดนะครับให้ร่างกายหายไปบางส่วนมันยังสามารถงอกกลับมาได้นะครับวิธีเดียวที่สามารถจัดการได้ในตอนนี้คือซัดไปให้ไกลที่สุดเท่าจะไกลได้นะครับซึ่งมันเป็นวิธีเดียวจริงๆนะเพราะเราก็ไม่รู้แล้วนะครับจะสามารถใช้วิธีไหนนะครับในการจัดการห้าผู้เฒ่าได้ซึ่งมองตัดมาที่ฝั่งพวกลูฟี่นะครับอย่างที่ผมพูดไปหลายๆครั้งแหละครับว่าต่อให้นะครับตัวละครมันจะเก่งมากแค่ไหนนะครับลูฟี่โซโลซันจิจะโคตรเก่งเลยจะพัฒนาไปนะครับในระดับที่มันสูงสุดของโลกวันพีซเลยด้วยซ้ำไม่ได้หมายถึงว่าตอนนี้นะหมายถึงว่าในอนาคตแต่นะครับการจะต่อสู้นะครับกับเหล่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยมันก็เป็นงานยากนั่นแหละด้วยความที่ว่าศัตรูอีกฝั่งหนึ่งนั้นทำอะไรก็ไม่ตายนะครับแต่วันนี้เราก็จะมาพูดแหละครับว่าเราสามปีศาจสามเกลอนะครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางลูฟี่โซโลซันจิในตอนนี้พวกเขานั้นมีอะไรดีบ้างที่สามารถต่อกรกับห้าผู้เฒ่าได้เริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับลูฟี่ผมต้องพูดก่อนว่าผมก็คงไม่ไล่เรียงมาตั้งแต่แรกเนาะลูฟี่เรามีร่างเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่คือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วเราพูดถึงพลังที่เป็นทีเด็ดสุดๆของลูฟี่ในปัจจุบันดีกว่าซึ่งจริงๆแล้วนะครับทีเด็ดที่สุดของลูฟี่นั้นก็คือร่างเกียร์ห้านั่นแหละอย่างที่ทุกคนได้รับรู้สิ่งที่ทำให้ลูฟี่นั้นแข็งแกร่งเป็นตัวท็อปตัวตึงได้ขนาดนี้มันก็หนีไม่พ้นนะครับก็คือพลังผลปีศาจของลูฟี่นั่นแหละแต่จริงๆแล้วนะครับช่วงหลังเนี่ยผมว่าหลายคนก็ลืมไปนะว่านะครับนอกจากร่างเกียร์ห้าลูฟี่นับได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีฮาคิระดับ top top ของเรื่องวันพีซโอเคแหละเราจะไปบอกว่าเฮ้ยระดับแบบที่หนึ่งของเรื่องก็คงไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วในเรื่องนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามีคนที่มีฮาคิที่เหนือกว่าลูฟี่แต่ลูฟี่นั้นก็มีฮาคิในระดับที่มันไม่ธรรมดาเนาะอย่างน้อยๆนะครับมันมีน้อยคนมากเลยนะครับที่มีฮาคิครบทั้งสามรูปแบบและสามารถใช้ขั้นสูงได้นะครับถึงสองรูปแบบเลยด้วยกันซึ่งถ้ามองจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยยังไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดของลูฟี่เลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันยังเหลือฮาคิราชันนะครับที่ยังสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับและจริงๆแล้วมันก็แอบเป็นปริศนาอยู่เพราะจารย์โอดานั้นก็ยังแอบกักๆอยู่นะครับว่าฮาคิราชันขั้นสูงนั้น เมื่อใช้แล้วนะครับมันมีความสามารถอะไรที่มันพิเศษนะครับเพราะเราเห็นก่อนหน้านี้แชงค์เนี่ยโจมตีด้วยท่าเทวาอาสันนะครับใส่ทางด้านของยุทธัตกับตันคิดนะครับแล้วก็ร่วงไปเลยนะครับเพียงแค่การโจมตีเดียวซึ่งโอเคเราก็รู้อยู่แล้วว่าฮาคิราชันนั้นมันทำให้คนเนี่ยก็คือติด stun หรือมึนได้นะครับจากการโจมตีด้วยฮาคิราชันแต่นะครับผมว่ามันก็คงจะมีอะไรที่มันมากกว่านี้แน่นอนไม่อย่างนั้นนะครับมันก็คงไม่เป็นไม้ตายเด็ดละกันของผมแดงแชงคูดซึ่งถ้าหากลูฟี่ไปจุดนั้นได้จริงๆโอเคมันก็จะเป็นจุดเทพของเขาในการต่อสู้แต่ผมว่าสิ่งที่มันจะเป็น signature สุดๆเลยนะครับกับการที่ลูฟี่ต่อสู้กับห้าผู้เฒ่าหลังจากนี้น่าจะเป็นการ combo ด้วยบางสิ่งบางอย่างละกันนะครับกับหุ่นยนต์โบราณที่ตื่นมาอย่างเอเมดนะครับเพราะว่าหุ่นยนต์โบราณนั้นก็รอนะครับการมาของจอยบอยและเมื่อลูฟี่มาแล้วมันคงจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ลูฟี่นั้นนะครับสามารถสกัดกั้นหรือจัดการเหล่าห้าผู้เฒ่าที่เป็นอมตะได้ในตอนนี้ซึ่งอันนี้แหละผมว่าเป็นสิ่งที่รอได้เลยนะครับและจะเป็นไม้ตายที่สำคัญเลยด้วยซ้ำที่ลูฟี่นั้นสามารถจัดการได้เพราะอย่างที่เรารู้กันนั่นแหละครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าเนี่ยโอเคมันเก่งมันเทพแต่ลูฟี่นั้นก็ยังไม่ได้ใช้นะครับอย่างเต็มประสิทธิภาพเลยด้วยซ้ำมันยังมีนะครับที่เขานั้นสามารถใช้ได้อีกด้วยร่างเทพนิกาของตนเองแต่ติดด้วยที่ว่านะครับพลังงานของลูฟี่ในตอนนี้มันไม่เพียงพอคือแบบว่านะครับลูฟี่นะเนี่ยจะต้องกินเยอะๆเลยนะครับเพื่อเพิ่มพลังให้กับตนเองแต่ถ้าหาวิธีแก้ในจุดนี้ได้แล้วแล้วก็นะครับเขานั้นก็จะใช้พลังเกียร์ห้าได้อย่างเต็มรูปแบบและอย่างมหาศาลซึ่งแน่นอนว่านะครับมันอาจจะมีการใบ้นี่แหละในการต่อสู้จากนี้นะครับว่าเออพอต่อสู้กับห้าผู้เฒ่าจริงๆแล้วเขานั้นจัดการห้าผู้เฒ่าได้ไม่ได้หมายถึงว่าสังหารนะหมายถึงว่าจัดการในห้าผู้เฒ่านั้นไม่สามารถไล่ล่าพวกเขาได้ในการหลบหนีครั้งนี้นั่นแหละครับผมว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นเลยว่าไอ้ร่างเกียร์ห้านั้นไอ้พลังที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันจะมีการใบ้อย่างแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าลูฟี่นั้นจะสามารถนะครับไปปรับใช้ได้มากน้อยมากแค่ไหนแต่โดยภาพรวมในตอนนี้ลูฟี่เรื่องการใช้ฮาคิและร่างเกียร์ห้าของเขานั้นเป็นอะไรที่มันทรงพลังมากๆแต่ลูฟี่นั้นจะต้อง manage พลังให้ดีและใช้ในการต่อสู้ให้คุ้มค่านะครับกับพลังให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถ้าเป็นแบบนั้นได้จริงๆแล้วลูฟี่นั้นนะครับก็จะโคตรขี้โกงเลยล่ะในการต่อสู้นะครับและปูทางสู่สงครามครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วนะครับผมว่าลูฟี่ก็พิสูจน์ตัวเองนะครับได้อย่างชัดเจนแล้วล่ะกับการที่พี่แกนั้นสามารถต่อสู้นะครับกับพลเรือเอกคิสรุได้และถือได้ว่านะครับทำได้ดีเลยด้วยซ้ำเสียดายนะครับที่พลังนั้นมันดันไปกักไงตรงที่ลูฟี่นั้นหมดเรี่ยวแรงเสียก่อนถ้าสู้แบบไม่หมดเรี่ยวแรงจริงๆนะครับคงได้เห็นอะไรที่มันดีมากกว่านี้ไปต่อที่คนต่อไปสำหรับไอ้หนุ่มหัวมอสอย่างโซโลนั่นเองนะครับซึ่งจริงแล้วโซโลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่ฝีมือความสามารถในตอนนี้อยู่ในระดับที่มันสูงมากจริงๆเลยนะครับซึ่งในตอนนี้โซโลนั้นก็รับหน้าที่นะครับในการปะทะกับผู้เฒ่าวีนาซูจูโร่นะครับเพื่อให้นะครับเรือซันนี่นั้นสามารถลงไปในทะเลได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงเลยนะที่โซโลนั้นจะต้องต่อสู้นะครับกับคนระดับห้าผู้เฒ่าซึ่งโอเคนะครับถามว่าคาดหวังมากน้อยมากแค่ไหนจริงๆอ่ะเคยทำคลิปพูดไปแล้วนะว่าก็อาจจะไม่ได้คาดหวังมากนะครับว่าจะสามารถนะครับจัดการชนะหรืออะไรได้แต่คลิปนี้นะครับหลักๆเนี่ยเราพูดถึงแค่ว่านะครับและโซโลนั้นจะใช้วิธีไหนนะครับที่สามารถจัดการผู้เฒ่าอย่างนาซูจูโร่ได้หมายถึงว่าจัดการเพื่อจะหลบหนีไม่ได้หมายถึงว่าจัดการเพื่อชนะหรือว่าสังหารอะไรนะซึ่งถ้าดูจากในตอนนี้นะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เป็นจุดแข็งนะครับของผู้เฒ่าอย่างวินาซูจูโร่นั้นคือความเร็วและจุดแข็งนี้เนี่ยมันดันกลายเป็นจุดที่มันอ่อนที่สุดของโซโล ไม่ได้หมายความว่าโซโลอ่อนสุดนะแต่หมายถึงว่าเป็นจุดที่โซโลนั้นด้อยที่สุดนะครับในพลังด้านทั้งหมดที่เขามีด้านการโจมตีโซโลโคตรรุนแรงอยู่แล้วนะครับด้านพลังกายโซโลนั้นก็โคตรอึดถึกทนสุดๆเลยแต่เราเห็นในหลายๆครั้งนะครับและผมย้ำในหลายๆทีว่าเรื่องความเร็วของโซโลนี่แหละครับที่จะไม่ได้มีความคล่องตัวมากมายอะไรจึงทำให้เมื่อเจอนักดาบนะครับที่เป็นสไตล์วีนาซูจูโร่โซโลนั้นก็มักจะพลาดท่าในหลายๆครั้งนะครับอ่ะอย่างเช่นตอนที่โซโลปะทะกับล็อบลุจิอย่างเงี้ยถ้าวัดในแง่เชิงพลังนะครับล็อบลุจินั้นไม่สามารถต่อสู้กับโซโลได้อยู่แล้วนะครับซึ่งล็อบลุจิรู้ในสิ่งสิ่งนี้ดีมันยังใช้จุดเด่นของมันคือเรื่องความเร็วของมันนี่แหละในการนะครับพยายามจะต่อโซโลตลอดเลยคือพยายามยื้อโซโลเอาไว้นะครับเพราะมันรู้แหละครับว่าถ้าหากกลุ่มหมวกฟางนั้นเนี่ยจะหลบหนีแล้วก็ไม่มีทางทิ้งโซโลเอาไว้ก็พยายามเกี่ยวแข้งเกี่ยวขาให้โซโลนั้นไม่สามารถหลบหนีได้เพื่อให้กลุ่มหมวกฟางนั้นถูกฆ่าผู้เฒ่าจัดการนะครับซึ่งนี่แหละศัตรูนั้นรู้จุดอ่อนของโซโลและพยายามเจาะจุดนี้เข้าไปนะครับและมันได้ผลนะซึ่งในท้ายที่สุดแล้วโอเคโซโลนั้นนะครับก็รวบรวมพลังและจัดการนะครับทางด้านล็อบดุจิไปได้นะครับในช่วงพริบตาแต่นะครับพอมาเจอผู้เฒ่าอย่างนาซูจูโร่อันนี้แหละมันเป็นระดับของจริงแล้วที่มีความเร็วระดับสูงมากๆซึ่งโซโลนั้นโอ้โหถ้าต่อสู้จริงๆผมบอกเลยว่ามันยากมากเลยนะที่โซโลนั้นเนี่ยจะมีความเร็วระดับเดียวกับผู้เฒ่าอย่างวีนาซูจูโร่ซึ่งเป็นจุดหนึ่งนะครับที่โซโลนั้นต้องพัฒนาตนเองไปนะครับถ้าหากจะเป็นยอดนักดาบจริงๆเพราะศัตรูนะครับหลังจากนี้ของโซโลก็จะมีสายที่เน้นความเร็วทั้งนั้นเลยจึงทำให้นะครับโซโลในครั้งนี้ด้วยเวลาที่บีบด้วยในการต่อสู้กับผู้เฒ่าอย่างวิเนซูจูโร่มันต้องมีวิธีแก้ทางนะครับกับศัตรูที่มีความเร็วแบบนี้และนะครับจะต้องหาวิธีน็อกผู้เฒ่าอย่างวิเนซูจูโร่ให้ได้หรือนะครับวิธีที่ลูฟี่พูดนั่นแหละครับก็คือซัดไปให้ไกลที่สุดเท่าจะไกลได้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นวิธีใดวิธีหนึ่งนั้นนะครับมันล้วนแล้วแต่นะครับเป็นจุดที่โซโลนั้นจะต้องอ่านทางศัตรูให้ได้นะครับว่าความเร็วระดับนี้จะต่อสู้ยังไงนะครับซึ่งนี่แหละเป็นจุดที่มันสำคัญมากๆแต่มันดีไงที่โซโลในตอนเนี้ยปะทะกับนาซูจูโร่มีจินเบนคอย support ในการช่วยอยู่มันก็เลยทำให้นะครับการหลบหนีครั้งนี้เนี่ยมันก็ยังดูเป็นเรื่องนะครับที่สามารถทำได้ซึ่งหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วโซโลในตอนเนี้ยมันสามารถนะครับชนะระดับห้าผู้เฒ่าได้หรือเปล่าโอเคครับในตอนเนี้ยเราไม่สามารถตอบได้หรอกนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้สู้แบบเต็มๆเลยแต่ถ้าหากเรานั้นไปเทียบละกันนะครับกับการที่ลูฟี่ปะทะกับห้าผู้เฒ่าลูฟี่ที่เก่งระดับนั้นก็ไม่สามารถชนะห้าผู้เฒ่าได้เป็นเพราะติดเงื่อนไขนะครับไอความเป็นอมตะนั่นแหละซึ่งถ้าให้เราตอบตรงๆนะครับแบบ no สน no care แบบไม่รักษาน้ำใจใครเลยโซโลในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถนะครับชนะห้าผู้เฒ่าได้นะครับหรือนะครับถ้าห้าผู้เฒ่านั้นไม่ได้มีความเป็นอมตะนะครับยังไม่แน่เลยด้วยซ้ำว่าจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับเพราะอย่างที่เราเห็นว่าห้าผู้เฒ่านะครับอยู่ในระดับนะครับหรือความสามารถที่มันไม่ธรรมดาจริงๆซึ่งหลายคนอาจจะประเมินพวกเขาต่ำเกินจริงไปนะแต่นะครับถ้าหากจริงๆแล้วตามหลักแล้วมันควรอยู่ระดับที่มันเหนือกว่าพลเอกเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งแน่นอนว่าระดับพลเอกไม่ธรรมดาคิดดูแล้วกันว่าห้าผู้เฒ่าจะระดับไหนนะครับซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้เห็นนะห้าผู้เฒ่านั้นในเวอร์ชันที่ต่อสู้นะครับแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับคือเราไม่รู้นะว่าไอ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขาอยู่ในระดับไหน ซึ่งแน่นอนว่านะครับถ้ามีการเปิดเผยในอนาคตนั่นแหละมันก็จะเป็นการประเมินได้เนี่ยอย่างชัดเจนว่าโซโลนั้นอยู่ในระดับไหนนะครับแต่นะครับการต่อสู้ครั้งนี้เชื่อได้ว่าโซโลนั้นก็จะผ่านไปได้นะครับและนะครับก็คงจะมีการแก้ทางนะครับเช่นจัดการนะครับผู้เฒ่าอย่างในซูจูโร่นะครับด้วยการซัดไปให้ไกลๆนั่นแหละครับและรีบไปรวมตัวซะนะครับซึ่งน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับในการที่สามารถหลบหนีได้แล้วก็ไปต่อที่คนสุดท้ายสำหรับซันจินะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากนับในสามคนนะครับผมบอกเลยว่าในตอนนี้ซันจินั้นน่าจะมีจุดอ่อนนะครับน้อยที่สุดแล้วนะครับคือลูฟี่มันจะมีจุดอ่อนนะครับเรื่องพลังตัวเองใช่ไหมที่หมดไปในใช้เกียร์ห้าโซโลนั้นมีจุดอ่อนด้านความเร็วส่วนซันจิในตอนเนี้ยพอพี่แกนั้นเป็นยอดมนุษย์แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของเขานั้นมันสมบูรณ์ perfect ไปหมดเลยนะครับด้านพละกำลังการโจมตีก็แรงนะครับเรื่องความอึดถึกทนก็เยอะเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายตอนนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับเพราะว่ามีการอัปเกรดร่างกายขึ้นไปหรือแม้กระทั่งความเร็วนะครับอันนี้ก็โคตรจุดเด่นเลยนะครับหรือแม้กระทั่งการโจมตีนั้นก็โคตรรุนแรงไฟนะครับที่เหนือไปกว่าเปลวไฟสีแดงอย่างเปลวไฟสีฟ้านะครับคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยซันจิดู perfect ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับแต่ก็แน่นอนว่านะครับอาจจะมีเรื่องฮาคิเท่านั้นที่ซันจินั้นอาจจะดูด้อยนะครับไปกว่าสองคนก่อนหน้านี้นะครับแต่ซันจินั้นค่อนข้างเหมาะสมเลยกับสถานการณ์ในตอนนี้ที่จะสกัดกั้นศัตรูทำการหลบหนีนะครับเพราะอย่าลืมว่าด้วยความเร็วของซันจิมันทำให้ซันจินั้นนะครับสามารถรับมือกับศัตรูนะครับที่พุ่งมาด้วยความเร็วได้อย่างฉับพลันเช่นห้าผู้เฒ่ามันมีห้าคนใช่ไหมมันมีโอกาสสูงอยู่แล้วที่การโจมตีนั้นมันจะมานะครับโดยทีเผลอซึ่งซันจิจะเป็นส่วนสำคัญในการสกัดการโจมตีของห้าผู้เฒ่านะครับเพราะอย่าลืมว่ามันก็ยังมีเรื่องน่ากังวลอยู่นะครับว่าถ้าหากห้าผู้เฒ่านั้นจัดการโจมตีเรือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือซันนี่หรือเรือของเอลบาฟถ้าเรือมันแตกขึ้นมานะครับหรือว่าเรือนั้นนะครับได้รับความเสียหายที่มันสูงเกินไปมันก็จะทำให้ยากลำบากในการหลบหนีด้วยการเดินเรือนะครับจึงทำให้ซันจิจะเป็นส่วนสำคัญแน่นอนในการปกป้องส่วนนี้นะครับหรือนะครับในการต่อสู้นะครับกับระดับห้าผู้เฒ่าซึ่งในตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าจะต้องประกบคู่กับใครนะครับแต่นะครับจะเป็นการประกบคู่การต่อสู้ที่วัดกันความเร็วนี่แหละซึ่งอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับเพราะว่าความเร็วของซันจิด้วยพลังการโจมตีนั้นมันช่วยได้มากนะครับอย่างน้อยๆซันจินั้นสามารถซัดศัตรูนะครับให้กระเด็นไปไกลได้หรือนะครับซันจินั้นอาจจะเป็นตัวยื้อตัวท้ายๆนะครับสมมติมันกำลังขึ้นเรือเงี้ยซันจิก็สามารถยื้อท้ายได้และรีบนะครับที่สามารถบินหนีนะครับหรือเดินชมจันทร์ในการหนีไปได้นะครับด้วยความสามารถของตนเองซึ่งมันค่อนข้างครบเครื่อง all around เลยนะสำหรับซันจินะครับคือผมเสียดายอย่างเดียวเลยเนี่ยซันจิมันดีหมดทุกอย่างเว้ยแต่ว่าเสียดายตรงชุด Raid Suit นั่นแหละครับแต่โอเคนะครับเอาจริงแล้วเราจะมองว่าเสียดายไปเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์เพราะอย่าลืมว่านะครับพอไม่มีชุด Raid Suit ปั๊บซันจิเนี่ยก็พัฒนาตัวเองด้านร่างกายมาแทนนะครับเท่ากับว่าบางทีแล้วการมีชุด Raid Suit นั้นอาจจะไม่ช่วยอะไรในตัวของซันจิเลยแต่นะครับสิ่งที่แบบว่าอยากเห็นซันจิพัฒนาขึ้นไปคือเรื่องฮาคิของพี่แกนั่นแหละครับถ้าซันจินั้นมีฮาคิเกราะที่มันเจ๋งจริงๆอันนี้ผมไม่นับนะครับว่าเออไม่จำเป็นต้องมีฮาคิราชันนะผมว่าฮาคิราชันมันก็ดีแหละถ้ามีแต่ถ้าไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับหรือถ้ามีก็เป็นสิ่งที่โอเคนะผมว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งละกันที่เป็นแบบว่าเครื่ององค์ละกันที่ทำให้ซันจินะครบ option มากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าซันจิมีจุดนี้ก็จะทำให้การโจมตีของเขานั้นจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นและจะทำให้ซันจินั้น แทบจะไร้ข้อติของจริงเลยนะครับซึ่งซันจิเป็นตัวแปรสำคัญแน่ๆเลยนะครับในการต่อสู้ในการหลบหนีครั้งนี้ที่เอ็กเฮดเพราะอย่าลืมว่านะครับถ้าพูดถึงละกันซันจิเนี่ยที่ต่อสู้มาในเอ็กเฮดทั้งหมดมันมีบทเยอะก็จริงนะแต่นะครับก็ยังไม่ได้เป็นบทที่เด่นชัดถึงขนาดที่จัดการศัตรูคว่ำลงไปนะครับแบบชัดเจนแบบเป้งๆซึ่งผมว่าอันนี้แหละจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับซันจิปะมือนะครับกับระดับห้าผู้เฒ่าในการโจมตีในการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อจะทำให้พวกเขานั้นสามารถหลบหนีได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมสามารถพูดได้เลยว่ากลุ่มหมวกฟางในตอนเนี้ยเอาไว้เป็นตัวท็อปของกลุ่มแล้วกันนะครับลูฟี่โซโลซันจิพวกเขาเหล่านี้นะครับอยู่ในระดับนะครับจักรพรรดิของจริงแล้วนะครับโซโลซันจินั้นอยู่ในระดับแม่ทัพได้นะครับอย่างไม่เคอะเขินส่วนลูฟี่นั้นนะครับก็แน่นอนว่าระดับจักรพรรดินะครับได้แบบว่าดีนะครับจริงๆผมว่าในตอนเนี้ยดีกว่าตอนที่สู้กับไคโดมานิดนึงด้วยซ้ำเพราะในตอนนี้ลูฟี่นั้นพลังก็แทบจะครบแล้วอีกทางนะครับมีประสบการณ์ในการใช้ร่างเกียร์ห้าแล้วนะครับโอเคมันก็จะมีข้อเสียเรื่องหมดพลังนั่นแหละแต่นะครับมันก็หาวิธีแก้ได้แล้วไงก็คือกินให้เยอะซะนะครับหรือกินนะครับสิ่งที่คนยักษ์เอลบาฟให้มามันจะเติมพลังให้เยอะมากกว่าปกตินะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนว่ากลุ่มหมวกฟางในตอนนี้ถามว่าพร้อมไหมในการต่อสู้มันพร้อมในการต่อสู้แต่นะครับจะบอกว่าพร้อมนะครับในการที่จะชนะหมายถึงชนะฝั่งรัฐบาลโลกนั้นอันนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับแต่โอเคพร้อมในการต่อสู้สมมุตินะถ้าผู้เฒ่าโจมตีมารัฐบาลโลกโจมตีมามันก็พร้อมไงที่จะต่อสู้จะต้านทานนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าในวันพีชมันก็มีการระบุชัดเจนว่านะครับระดับจักรพรรดิในเรื่องวันพีชเนี่ยมันก็จะมีการต่อสู้มันก็จะมีการยื้อประมาณนี้อยู่แล้วนะครับไม่อย่างนั้นนะครับกลุ่มจักรพรรดิมันก็จะแตกไปเรื่อยๆใช่ไหมด้วยการโจมตีของฝั่งรัฐบาลโลกและทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างครับคิดว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในตอนนี้พัฒนาไปไกลถึงไหนแล้วนะครับและสามปีศาจนี้เนี่ยจะสามารถทำผลงานได้เด่นอะไรบ้างหรือเปล่าในศึกเอเคครั้งนี้นะครับก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ